หลังจากเราเอาฟางคลุมต้นผลไม้เสร็จเรียบร้อย ข้างล่างต้นเราต้องพรวนดินก่อน ถ้าดินเยอะตักดินออกให้เป็นหลุมกระทะ แล้วก็เอาหญ้าฟางคลุม เขาก็จะดูสวยไปอีกแบบนึง สวนเล็กๆของเรา คลุมไว้เพื่อไม่ให้น้ำระเหยเร็ว พาดู ลูกพลัม เริ่มแก่และเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว จะออกสีม่วงๆแล้ว แต่ยังไม่สุก สีสวยเนาะ ส่วนอันนี้ก็แอปเปิ้ล ร่วงเต็มเลย กินไม่อร่อยเหมือนกันอันนี้ ตกทราย แต่ทนถึก ทนแล้ง บางทีน้ำแทบไม่ต้องรดเลย เขาก็ไม่ตาย แต่ก็รดเขาสงสาร <laughs> แต่เขาจะน้อยใจน่ะ